โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย กลุ่มสถานศึกษาที่สี่ ตั้งอยู่เลขที่ห้า หมู่ที่หนึ่ง ถนนอุทรประดิษฐ์ ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน หกร้อยแปดสิบห้า คน นักเรียนหญิงจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษาโดย ดอกเตอร์สุรางค์รัตน์ รีเหรา ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และศักยภาพ พร้อมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สามท่านได้แก่ หนึ่ง นางการทิตาปัฏฐาทุม รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคลากร และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ สอง นายเกียรติศักดิ์วงศรียา รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป สาม นายอำนาจทานบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการ ดอกเตอร์สุรางค์รัตน์ รีเหรา บริหารจัดการคุณภาพผู้เรียนผ่านบัวขาวโมเดล ภายใต้การตรวจสอบคุณภาพ พี เอ โอ อาร์ เอส และวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย จัดการเรียนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาผู้เรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ชุมชนมีส่วนร่วม จัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียน ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อัตลักษณ์โรงเรียน ศึกษาเด่น เน้นวินัย ใส่ใจภูมิทัศน์ เอกลักษณ์โรงเรียน ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม จากการขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย จึงได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนศูนย์ปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรมสพท.
สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนทั่วไปจัดการศึกษาเรียนรวม จากการหลอมรวมประสบการณ์ทั้งหลายทั้งปวง สู่การบริหารจัดการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบกับโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมระดับอนุบาล ซึ่งโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย เป็นศูนย์ปฐมวัยต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ coding ระดับปฐมวัย จึงเป็น Best Practice ของโรงเรียนดังตัวอย่างต่อไปนี้
สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้คุณครูเสานะคะ จะมานำเสนอเกมตามล่าหาสมบัติค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการเรียนรู้ของ coding นะคะ coding คืออะไรคะในการเรียนรู้ coding นะคะจุดประสงค์ของการเรียนรู้นี้ก็คือฝึกให้เด็กได้วางแผนออกแบบและก็การทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะซึ่งทำงานทั้งงานกลุ่มและงานเดี่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเล่นเกมตามล่าหาสมบัติได้เด็กๆจะต้องผ่านการวางแผนและออกแบบก่อนนะคะโดยทั้งรายบุคคลและก็รายกลุ่มค่ะซึ่งวันแรกคุณครูจะให้เด็กๆออกแบบเส้นทางโดยหาใบกิจกรรมหรือใบงานที่เด็กๆจะต้องทำเองนะคะโดยที่เด็กๆจะต้องวาดลูกศรนะคะ เป็นเส้นทางการเดินเพื่อที่จะให้ไปถึงจุดหมายของเกมนั้นๆนะคะเช่นเด็กต้องการที่จะเดินตรงไปสองช่องเด็กก็ต้องวาดลูกศรตรงไปสองช่องค่ะแล้วต้องการเลี้ยวขวาเด็กก็ต้องวาดลูกศรเลี้ยวขวาแล้วถ้าต้องการตรงไปอีกก็ต้องวาดลูกศรตรงไปอีกตามช่องที่เขาคิดว่าจะเดินไปกี่ช่องนั่นเองแล้วก็มีการเลี้ยวซ้ายเขาก็จะต้องวาดลูกศรเลี้ยวซ้ายให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะคะตามกฎและกติกาของเกมนั้นๆนะคะส่วนวันที่สองค่ะเด็กๆจะต้องมาวางแผนร่วมกันโดยเป็นการวางลูกศรจริงใน สนามหรือตาราง coding ที่คุณครูเตรียมไว้ค่ะงานนี้เป็นทีมแล้วนะคะเด็กๆจะต้องวางกันแล้วแต่คุณครูจะกำหนดว่าแต่ละกลุ่มจะเอาจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วเด็กๆก็จะปรึกษากันแล้วก็จะวางแผนร่วมกันนะคะ แล้วเขาก็จะวางลูกศรไปในทิศทางที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะ ถ้า เขาเห็นแล้วว่าเขาจะต้องเดินตรงไปสามช่องเขาก็ต้องวางลูกศรไปสามช่องลูกศรตรงไปสามช่องค่ะ ถ้าเลี้ยวขวาเขาจะวางลูกศรเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายเขาก็จะวางลูกศรเลี้ยวซ้ายทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดหมายหรือจนกว่า จะไปถึงหีบสมบัติที่เรา วางเอาไว้นะคะ เป็นการเล่นเกมนะคะจะวางแผนนะคะก็คือ เด็กๆจะต้องไปวางลูกศรตามช่อง ที่ปลอดภัยเพื่อที่จะไป หยิบเอาสมบัติของโจรสลัดนะคะโดยที่คุณครูนะคะจะแจกลูกศรให้เด็กๆนะคะคนละสี่ลูกสี่ สี่อันนะคะ และเด็กๆก็จะวางแผนตามเส้นทางนะคะ โดยเราสร้างกติกาให้เด็กรู้แล้วนะคะว่าต้องวางแผนร่วมกันแล้วก็วางลูกศรไปในทิศทางที่เดินทางให้ปลอดภัยเพื่อถึงจุดเป้าหมายก็คือตรงนี้ค่ะ หีบสมบัติของโจรสลัดนั่นเองนะคะ ค่ะทีมนี้เราวิธีการเล่นเลยค่ะเล่นเจ็ดคนนะคะอาเชิญค่ะ อันนี้เป็นการเดินตามลูกศรที่วางแผนเอาไว้นะคะเด็กๆก็จะเดินตามนะคะ อันนี้เป็นการวางแผนร่วมกันระหว่างเด็กในกลุ่มนะคะ ในวันที่สามนะคะเราจะเล่นเกมโดยการจับคู่กันค่ะโดยที่ผู้นำจะเป็นผู้ออกคำสั่งส่วนผู้ตามจะต้องเดินตามคำสั่งของผู้นำและก็ต้องสังเกตสัญญาณมือนะคะที่ผู้นำจะสั่งด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูตัวอย่างที่เด็กๆได้เล่นกันนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ จะเริ่มเล่นเกมแล้วนะคะเด็กๆพร้อมนะคะ อ้าวถ้าพร้อมพี่โตเกียวออกคำสั่งได้เลยครับ
เดินตรงมาข้างหน้าสี่สามเก้า เลี้ยวซ้าย เดินตรงมาข้างหน้าหนึ่งเก้า เลี้ยวขวา เดินตรงมาข้างหน้าสามเก้า เลี้ยวซ้าย เดินตรงมาข้างหน้าสองเก้า เย้
เก่งมากเลยค่ะ หาสมบัติเจอแล้วเด็กๆเก่งมากค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆและท่านผู้ปกครองคะ จากการที่ได้ชมนะคะเกมที่เด็กๆได้ได้เล่นหรือว่าสาธิตให้ดูแล้วนะคะ หวังว่าคงจะไปปรับใช้เล่นกันที่บ้านได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปวาดพื้นหรือตารางเหมือนคุณครูก็ได้ค่ะใช้ตารางสี่เหลี่ยมที่เป็นพื้นกระเบื้องในบ้านแล้วหาอะไรมาวางวางกฎกติการ่วมกันกับลูกแล้วลองเล่นและก็ฝึกให้ลูกออกคำสั่งดูที่บ้านนะคะจะสนุกแล้วก็จะมีบรรยากาศที่แปลกใหม่ค่ะลองฝึกให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการที่จะต้องออกคำสั่งหรือการเดินการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนร่วมกันนะคะหวังว่าท่านผู้ปกครองและเด็กๆคงจะสนุกกับเกมนี้นะคะยังไงคุณครูสาวก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะเกมตามล่าหาสมบัติซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ coding ในระดับปฐมวัยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ